ได้ข่าวว่า ซื้อเกาะอกมา ใช่ไหมสั่งเกาะอกมา
ใช่ ตายแล้ว
คือซื้อมามันก็ต้องอยากใส่อะพ่อเข้าใจ แต่พ่อขอดูก่อนได้ไหม
นี่
อ่ะโอเค ให้พ่อเช็คก่อน นี่ คือเกาะอก อันไหนข้างหน้า อันไหนข้างหลังเนี่ย
นี่ไง
ไหนข้างหน้า อันนี้คือข้างหน้า อันนี้คือข้างหน้า อันนี้คือข้างหลัง ใช่ไหม คืออยากใส่ แต่ทีนี้ เองก็ต้องเข้าใจพ่อนิดนึงนะ พ่อก็มีลูกสาว พ่อก็เข้าใจเองอยู่แหละ อายุ16แบบเป็นสาวแล้วอยากจะใส่ เพราะฉะนั้น
ปอก็ลองให้หนูดูว่ามันได้ปะ
อ่ะ เดี๋ยวพ่อลองให้ดู มา จะได้รู้ว่ามันเหมาะไหม ใช่ไหม จัดไปดิ ว่าขาดว่ะ
หนูซื้อ
มันใส่ไงวะ ขาดไปเนี่ย เฮ้ย
ถ้าขาดเอาตังค์กับพ่อไหม ปะ ยืนหมด
ไหนมาดูสิ เธอ ได้ไหมอะ ตึ๊ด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 เฮ้ย ได้อยู่ โอเค พ่ออนุญาตให้เองใส่ก็ได้ แต่ว่าเองต้อง ใส่ตอนไปกับพ่อกับไอเนยหรือกับเพื่อนๆ ห้ามใส่ตอนไปกับย่า โอเคไหมเพราะย่ารับรองว่าย่าไม่โอเคแน่ โอเค อยากใส่ได้ผ่านอนุญาต <laughs> ก็ได้อยู่มันนี่ดิดูสิ ได้อยู่อนุญาตไปอยากใส่ก็โอเค <laughs> แต่มันได้ สวยจังเลยอ่ะ